โอ้ เปื้อนหมดอ่ะ ตอนนี้ก็มีนางงามเขามาป้อน ผลไม้นะครับ ที่ฮักช้างเรานะครับผม น้องผู้พิงเราก็มาต้อนรับนะครับ นี่ฮะ ฟักทองฟักทอง กินฟักทองไหมลูก นี่จะเป็น นางงามเขาประกวดนะครับที่มา สวัสดีครับ อันนี้เป็นแม่สิริพรนะครับผม ป้อนตอนนี้อยู่ช่วงที่ป้อนกล้วยอ้อยให้น้องช้างนะครับผม นี่ฮะ พิงเราทำไงครับ กำลังกินอยู่นะครับผมจังหวะต้องกินครับ จังหวะนี้ต้องกินครับผม
โอ้ยมันไม่กินนะ บน
อาปากอาปากลูกบนสูง
หรอ
บนลูกบนสูงบนสูงอาปากกันบน สูง บนสูง อาปากสูงกันบนสูงบนสูง อาปากอาปากดิ บนสูงจะง่วงจะง่วงบนสูงบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยสูง โอ้โหมัมใหญ่เลยนะครับ <laughs> กินได้เยอะมากเลยนะครับ
จอดลูก แล้วหนึ่ง แล้ว
จุบกันจุบกัน จุบมือจุบมือกันจุบ จุบไปทีจุบ จุบมือใครเอ่ยอ่ะจุบไปที <laughs>
มองกล้องเลยมองกล้องโพสสวยแล้วสวยสวยมากสวยสวย นิ่งไว้นิ่งไว้
เต้นเอาเต้นเต้นมาเอา สูงบนสูงเอาสูง สูง บน สูงบนบายบายบายเด้อบนสูงบน บนสูงจบจบกันจบบนสูงจบ จบบนจบ จบมือกันจบมือกันจบมือ จบส่งจบส่งหน่อยจบส่งจบส่งจบส่ง จบส่งจบส่งจบส่งจบ จบส่งจบส่งจบ เต้นลูกยกขาดิเอา เต้นนะยกขาดิ เต้นเต้นยกขาดิเต้นเอานะ เต้นเอาดิเอานะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอาหาว หาวลูกหาวบนสูง บนสูงบนสูงบนสูงยกขาสูงยกขาสูง
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
โอเคนางงามอ่ะกอดดิพิงกอดกอดลูก กอดบนกอดสูง
แล้วครับเขาเริ่มแล้วครับเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วครับ
พิงกอดหน่อยกอดชุงงยกขาขึ้นสูง ยกขาขึ้นหน่อย action หน่อยยกขาขึ้น เต้นหน่อยเต้นหน่อยสูง เต้นหน่อยสูงยกขานี่เอา เอา เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย โหลสูงบนสูงบนน่ะบนน่ะครับหนึ่งสอง สูงสูงบนสูงบนสูง บนเสียงครับก่อนครับ เต้นหน่อยยกหัว หาวดิหาวถอย บนสูงสูงเออน่ะ เต้นหน่อยครับเต้นหน่อยครับบนสูงบนสูงเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยสูงสูง เอาเต้นหน่อย เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยยกขาสูงสูง บนสูงขอบคุณครับ